มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เรียกว่าตอนนี้ผู้ประกาศข่าวหนุ่มหล่อไอซ์สารวัตรที่เคยเป็นอดีตนักข่าวภาคสนามของช่องดังโดนชาวเน็ตขยี้รัวๆถูกตั้งคำถามปมสนิทกับลุงพลจากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ชีวิตเปลี่ยนเพราะคดีน้องชมพู่ซึ่งในตอนนั้นไอซ์สารวัตรดูมีความสนิทสนมกับลุงพลเคยไปเป็นแดนเซอร์ในเพลงเต่างอยที่ลุงพล feat กับซุปเปอร์สตาร์จินตราพูนลาภเป็นเพลงที่ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งมาแรงในประเทศไทยอีกทั้งยังเคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันด้วยเคยออกงานอีเวนต์เดินแบบกับลุงพลโดยอุ๊บวิริยะนักปั้นดาราจัดคิวงานให้ลุงพลเดินแบบที่งานการกุศลเดินแฟชั่นโชว์ช่วยน้องหมาน้องแมวอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cat ครั้งที่สี่ซึ่งในตอนนั้นมีข่าวลือออกมาว่าไอซ์สารวัตรเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลุงพลด้วย กรณีสื่อช่องหนึ่งมีการนำเสนอถึงเรื่องผู้จัดการส่วนตัวของลุงพลและมีกระแสข่าวว่าไอซ์สารวัตรมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวลุงพลเนื่องจากมีความสนิทสนมกันมากทางด้านไอซ์สารวัตรได้ออกมาเปิดเผยว่าสำหรับคำว่าผู้จัดการส่วนตัวนั้นจะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียหรือได้เปอร์เซ็นต์จากเงินค่าจ้างจากการทำงานแต่ตนไม่ได้รับในส่วนนั้นแต่ยอมรับว่าตนมาทำข่าวในหมู่บ้านกกอกเกือบสี่เดือนจึงทำให้มีความสนิทสนมกับลุงพลและชาวบ้านซึ่งตนได้รับหน้าที่ในการทำงานเรื่องของลุงพลโดยเขียนข่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของลุงพลและการทดสอบต่างๆเมื่อมีประเด็นเกี่ยวกับลุงแต่บนความสนิทสนมนี้ตนจะบอกกับลุงพลเสมอว่าตนยืนอยู่ข้างๆเขาแต่ตนไม่ได้เข้าข้างเขาทุกครั้งที่ลุงพลหรือชาวบ้านมีประเด็นข้อสงสัยขึ้นมาตนและทีมข่าวก็จะไปสัมภาษณ์หาความจริงเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยเหมือนกันซึ่งตนยืนยันว่าไม่เคยมีความลำเอียงต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเข้าข้างลุงพลเลยเพียงให้คำปรึกษาในเรื่องที่ลุงพลไม่เข้าใจเพราะเขาเป็นชาวบ้านทั่วไปตนมีความสนิทก็รู้สึกเป็นห่วงจึงให้คำปรึกษาแต่การตัดสินใจทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับลุงพลไม่เกี่ยวกับตน ไอซ์สารวัตรเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีความสามารถหลากหลายล่าสุดกับการ cover เพลงใหม่เพลงมักนำแหน่เดอของซุปเปอร์สตาร์นักร้องลูกทุ่งหมอลำจินตราพูนลาภไอซ์ได้โพสต์คลิปผ่านทาง ติ๊กต็อก งานนี้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์มากมายทั้งชื่นชมในความสามารถน้ำเสียงที่ไพเราะและมีชาวเน็ตอีกบางส่วนได้โยงไปถึงลุงพลโดยมีระบุข้อความว่าคิดถึงลุงพลหรอคะ ส่วนอีกคนบอกว่าเป็นแดนเซอร์ให้ลุงพลอยู่ ทางด้านไอซ์สารวัตรก็ได้มาตอบคอมเมนต์ว่าเบิดคำซิเว้าฮ่าฮ่าฮ่าตราตรึงใจขนาดนั้นเลย คนต่อมาคอมเมนต์ว่าซื้อดันผู้ต้องหาจนดังรวยเป็นร้อยล้านมีผู้ต้องหาคนเดียวในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะมาโทษสื่อว่าดันจนรวยก็ไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยโอนเงินให้ช่ำๆอีกคนมาคอมเมนต์กลับว่า เอฟ ซี น่ะที่หลังแล้วถ้าสื่อไม่อวยเช้าเที่ยงเย็นกลางวันก่อนนอนดูโหนล่าสุดมือปราบหูดำพูดนะหมอปลาบอกถ้าลุงพลผิดจะยอมคอตอตอ คนต่อมาคอมเมนต์ว่าถ้าไม่มีสื่อแล้วเราทั้งหลายจะรู้เรื่องราวไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมประเทศไทยและทั่วโลกถ้าไม่มีสื่อนำเสนอสามเวลาทุกวันโทษ เอฟ ซี โอนไวจนเขารวยพันล้าน คนต่อมาค่ะยกยอปอปั้นกับการเสนอข่าวแยกแยะครับหมอปลาถึงขนาดว่าจะยอมเอาเงินตัวเองจ่ายค่าทนายและถ้าลุงพลผิดจริงจะยอมคอตอตอ ต่อมาไอ้สารวัตรก็ได้มาคอมเมนต์ว่าเชื่อมโยงได้ยังไงครับฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องไอซ์กับพี่จินร่วมทำเพลงกันมานานสมัยข่าวลุงพลและไอ้สารวัตรก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่าแฟนตัวจริงอันนี้รู้จริง ย้อนไปเมื่อสี่ปีที่แล้วที่ลุงพลถูกออกหมายจับไอ้สารวัตรก็เคยออกมาเปิดใจหลังลุงพลถูกออกหมายจับว่าตนรู้จักลุงพลสองเดือนกว่าๆหลังจากที่เป็นข่าวไปคือตอนนั้นตนอยู่ที่นั่นสี่เดือนเดือนแรกยังไม่รู้จักลุงพลเลยรู้จักเขาในฐานะลุงของน้องชมพู่เขายังไม่มีบทบาทในข่าวเขาเป็นคนแค่ขึ้นไปเจอศพในตอนนั้นยังไม่ได้ถูกพุ่งเป้าแล้วมาเริ่มรู้จักสองเดือนกว่าถึงสามเดือนเพราะอมรินทร์มีทีมเยอะเราจะแบ่งทีมกันไปทำข่าวเช่นทีมหนึ่งอยู่กับแม่ชมพู่ทีมหนึ่งอยู่กับลุงพลแบ่งเป็นประมาณนี้ใครถูกไฟส่องว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก็ไปไปอยู่เนี่ยตนไม่ได้ไปนอนบ้านลุงพลตอนนั้นบ้านลุงก็นอนไม่ได้อยู่แล้วแหละมันเป็นเพิงไอ้จะนอนบ้านชาวบ้านผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีที่เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับญาติพี่น้องเขาเพื่อป้องกันตัวเองอยู่แล้วว่าไม่ไปนอนบ้านใครบ้านหนึ่งเพื่อจะต้องไม่เหมือนไปเข้าข้างเขา เมื่อถูกถามว่าเขาดูมีพิรุธไหมไอ้ตอบว่าคือถ้าอยู่ด้วยเขาก็ไม่ได้มีพิรุธนะเขาก็คือดูปกติก็เหมือนตามข่าวแหละพร้อมยังเล่าถึงประสบการณ์ก่อนหน้าคดีนี้เรื่องที่ตนเคยไปสัมภาษณ์คนร้ายแต่คนร้ายส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธอยู่แล้วเป็นแพทเทิร์นปกติสำหรับการทำข่าวอยู่แล้วเมื่อถูกถามว่าสงสัยใครไหมไอ้ตอบว่าคือเอาตรงๆไม่ได้สงสัยใครถ้าสมมุติว่าลุงทำลุงจะทำได้เวลาไหนถ้าใครทำคนนี้ทำมันจะเป็นเวลาไหนเคยคุยกับลุงว่าถ้าสมมุติว่าไม้จับออกที่ลุงไอเนี่ยจะเป็นคนมาขุดคุยลุงเอง ไอ้สารวัตรเคยให้สัมภาษณ์เรื่องการขึ้นไปแสดงบนเวทีพร้อมกับลุงพลว่าสำหรับเรื่องการขึ้นไปแสดงบนเวทีพร้อมกับลุงพลและคนมองไปถึงเรื่องความใกล้ชิดตนอยากชี้แจงว่าเดิมทีตอนที่ลุงพลไปถ่ายมิวสิกวิดีโอนั้นลุงพลมีความเขินและเต้นไม่เป็นเมื่อไปถ่ายก็เกิดความเขินทางทีมงานจึงขอความร่วมมือพวกตนให้ช่วยเต้นเป็นเพื่อนลุงพลจนเกิดเป็นภาพในมิวสิกวิดีโอ และเมื่อถึงวันงานทางทีมงานของคุณจินตราก็โทรมาขอให้ขึ้นเวทีในวันแสดงด้วยและยืนยันว่าไม่มีค่าตัวหลังจากลงเวทีตนก็ยังทำข่าวเหมือนเดิมใครจะมองอย่างไรก็อยู่ที่เขาจะคิดแต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรอยู่แต่ตนยอมรับว่ารู้สึกดีใจที่ได้ขึ้นเวทีกับคุณจินตราที่เป็นนักร้องที่ตนได้เห็นตั้งแต่เด็กๆที่จำความได้ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งที่ได้ร่วมสนุกตนยืนยันในจุดยืนของตัวเองว่ายังคงทำหน้าที่สื่อมวลชนหน้าที่นักข่าวนำเสนอความเป็นจริงและเป็นกลางและยึดหลักตามหลักฐานของคดีเมื่อมีหลักฐานอะไรออกมาเราก็จะนำเสนออย่างเป็นกลาง ย้อนไปเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้สารวัตรยังเคยออกมายอมรับชีวิตเปลี่ยนเพราะคดีน้องชมพู่ โดยไอ้สารวัตรนั้นเริ่มฝึกงานจากช่องสาม ซึ่งตอนเรียนจบได้มาทำงานอยู่ที่อมรินทร์ทีวี อยู่ที่แรกรายการโต๊ะข่าวบันเทิง อยู่เอป๊อปบันเทิง ได้สักครึ่งปีก็ขยับตัวหรือได้รับโอกาสจากคุณพุทธ พุทธอภิวรรณ ปรับมาเป็นผู้สื่อข่าวของรายการทุบโต๊ะข่าว จากนั้นก็เป็นผู้สื่อข่าวเรื่อยๆมา ทำได้อยู่สักสองปี ก็ได้มาอ่านข่าวที่ข่าวเที่ยงอมรินทร์อีกสองปี แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ เก็บประสบการณ์โอกาสจากผู้ใหญ่ ได้รับความไว้วางใจให้มาอ่านในรายการทุบโต๊ะข่าว ทั้งช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สอง อาจจะมีการปรับในช่วงเวลา วันเวลาในการอ่านแล้วบ้าง จนมาถึงช่วงนี้ได้มาเป็นผู้ประกาศข่าวเต็มตัวแล้ว อย่างที่เคยฝันเอาไว้ คดีลุงพลถือเป็นคดีแจ้งเกิดไอซ์สารวัตร เมื่อถามว่าตอนนั้นรู้สึกอย่างไร ไอซ์สารวัตรเผยว่าถ้าเล่าย้อนไปคดีลุงพลจริงๆ ต้องบอกว่าเป็นคดีข่าวเป็นการหายตัวของน้องชมพู่ แต่คนอาจจะไปติดปากในคดีนั้น ก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นคดีแจ้งเกิดของตัวไอซ์เอง